เดิมทีห้องนี้เป็นสีชมพู เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีห้องโดยใช้วอลเปเปอร์สติ๊กเกอร์กันนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน ลายที่ผมเลือกมาก็คือวอลเปเปอร์สีปูนนะครับ สีพื้นปูน มีกาวในตัว แกะแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะฮะ พร้อมแล้วก็ไปเริ่มติดกันเลยนะครับ ก่อนจะติดให้ทำความสะอาดพื้นผิวให้เรียบก่อนนะครับ แล้วก็เลือกติดตรงที่ยากๆก่อน เช่นพวกเสา พวกขอบหน้าต่างอะไรพวกนี้ คือส่วนพวกนี้จะยากเป็นพิเศษ ถ้าเราติดที่ยากเสร็จแล้วที่เหลือก็ไม่ยากแล้วครับ ง่ายนะ ติดไปเรื่อยๆนะครับ
I love you.
Okay.
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อ